Standee ยังอยู่นะคะ มาซื้อได้ <laughs> ทุกคนสามารถมานั่งกินข้าวได้ค่ะ นี่ตรงนี้ ตอนนี้คาเฟ่ยังไม่มีคนมาเลยอ่ะพี่สตาร์กันแล้วหนูไปพี่กาดทำเข้านะอืม วันก่อนที่ต้องมาจัดงานหนูแบบเกือบเข้าไม่ได้เพราะหนูไม่มีบัตร <laughs> ไปเล่นกับใครดีอะคะหนูมาไลฟ์เพราะว่าหนูไม่มีเพื่อนคุยค่ะนอนเล่น <laughs> แต่ว่าไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะไปเปิดคนอื่นไปทั่วเดี๋ยวเราจะสมมติว่าหนูเป็นแฟนคลับแล้วเดี๋ยวหนูจะเดินเข้าจากทางประตูหน้าคอนเทนต์คอนเทนต์คอนใจสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่งานมัตสึรินะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงที่งานค่ะ อันดับแรกพอเรามาถึงงานนะคะ เราก็จะต้องขึ้นมาทางบันไดเลื่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็จะเจออันนี้ก่อน นี่เป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ต้นใจ ไม้ต้นใจเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ เป็นแบบมัตสึริ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด บี เอ็น เค สี่สิบแปด ก็สามารถถ่ายได้นะคะ มีไฟสองข้างขนาดก็คือสวยงามมากๆเลย อย่างนี้เลยชิงคือแต่หน้ามันมืดจังโอ้ยแสบตา นั่นแหละ โอ้ยแสบตาเลยอะ <laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วคือตรงนี้เราก็จะมีทางเป็นศูนย์ของ information นะคะ ตรงด้านนี้จะมีศูนย์ information แล้วก็จะมี first aid ด้วยค่ะ ก็คือใครที่แบบไม่สบายป่วยเป็นไข้ก็สามารถแบบว่ามาหาพี่ๆได้เลย มีเตียงพร้อม มีเก้าอี้พร้อม มีรถเข็นพร้อม มีทุกอย่างเลยนะคะ เป็นศูนย์ information แล้วพอเราเดินมาอีกนิดนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ทางนี้ค่ะ นี่นะคะ ห้องน้ำอยู่ทางนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางออกค่ะ อันนี้คือทางเข้านะคะ เราก็สามารถดูได้ว่า เอ้ย ห้ามเอาอะไรเข้าบ้าง อ่ะ ดูให้เรียบร้อย ห้ามเอาของเข้านะคะ ห้ามนั่งสมาธิค่ะ นั่นแหละพอเราเดินเดินมาเราก็จะเจอพี่การ์ดนี่เราก็จะต้องเจอโต๊ะที่เป็นสุ่มๆนะคะ พี่หนูไลฟ์อยู่พี่อยากไลฟ์กับหนูไหมคะ แฟนคลับสามารถเดินเข้าทางนี้ได้ใช่ไหมคะ พี่ต้องทำอะไรบ้างคะ
อ๋อ ก็ตรวจกระเป๋าอะไรเงี้ยครับตรวจสิ่งของ
เดือกระเป๋าเหรอ นี่นะคะ ห้ามเอาของแปลกๆเข้านะคะ นะคะ แล้วนี่เราก็สามารถเดินเข้าทางประตูนี้ได้เลยนี่ พอเราเข้ามาเราก็จะเจอ ก็จะเจอกับความสวยงาม ความสวยงามของบูธตรงนี้ เห็นไหมวู้ใช่ นี่เราก็ต้องเข้ามาเดินตึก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 เราก็ต้องผ่านตรงซุ้มนี้ก่อน แล้วทีนี้เราก็ต้องรีบวิ่งไป รีบวิ่งไปเติมตังค์ต้องวิ่งไปเติมตังค์นะคะเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวหนูจะไปเติมตังค์ ตอนนี้หนูแบบแซนด์วิชหนูเย็นแล้วอะใช่ แล้วก็เดินมาก็เข้าบูธห้าได้เลย สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยนะคะ ไลฟ์อยู่ค่ะ ขอสอบถามหน่อยค่ะว่ามีโปรโมชั่นอะไรสำหรับเอิมผู้ผู้ดูไลฟ์ของแพมแพม บี เอ็น เค สี่สิบแปด ไหมคะ มีโปรโมชั่นพิเศษไหมคะ
แล้วแต่แพมๆเลยค่ะ
อุ๊ย อุ้ยพูดแล้วนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ พยาน
แล้วแต่แพมๆเลยค่ะ
ตอนนี้แพมแพมกำลังไลฟ์อยู่ค่ะแพมแพมกำลังมาเสนอโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับเอ่มผู้ดูไลฟ์แพมแพม บี เอ็น เค สี่สิบแปด ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มี
หนึ่งลูกหนึ่งร้อยสิบลูกหนึ่งพัน
ปกติขายเท่าไหร่อะพี่
ปกติก็หนึ่งลูกหนึ่งร้อยไงแต่ถ้าซื้อสิบลูกหนึ่งพัน
มันต่างกันเลย <laughs> นั่นแหละค่ะก็เสนอโปรโมชั่นจับไข่นะคะหนึ่งลูกหนึ่งร้อยสิบลูกหนึ่งพัน เดี๋ยวจะลองจับให้ดู หนูว่าหนูได้ อุ้ย
ยัง
อันนี้คืออะไรอะสี่สิบหกอะ
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยใกล้ใกล้
ได้ลายเซ็นใครไหมเนี่ยครึ่งลายเซ็นได้ไหมนิดนึง ลายเซ็นพี่จ๊อบ
ก็ก็จีบให้ได้รูปตัวเอง
อุ้ยห้าสิบสองไม่หายากมีไหมเนี่ยสี่สิบแปดอ่ะ
มีอยู่ครึ่งลูกสี่สิบแปด
ยี่สิบหกเฮ้ยหนูหยิบไปสี่ลูกละเออใครที่เข้ามาก็ฝากจ่ายให้ด้วยนะคะสี่ร้อยบาทขอบคุณค่ะ แล้วทีนี้เราก็ต้องเดินไปต่อนะคะที่บูธที่ห้านะคะก็คือเด็กมันมัสซิรินั่นแหละขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมไปเล่นจับไข่กันนะคะเมื่อกี้หนูได้ตั้งสี่สิบหกนะอีกแค่สองเลขเองอะพี่นายขายโปรโมชั่นร้านเราเร็ว
โปรโมชั่นร้านเรา พี่พูดได้เลยปะ
หันไปได้ปะ
เออมา โอ้โหหน้าอย่างสดเลยทุกคนคือไม่ต้องดูหน้าหนูนะเห็นแค่มือหนูพอก็วันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมด้วยนอกจากประมูล standee อีกสองตัวนะคะก็จะมีของน้องแพนเค้กแล้วก็ของหนูของร้านเราก็ยังมีกิจกรรมที่เป็นปลาโป่งปลาโป่งห้าดอกสามร้อยบาทแต่ในหนึ่งในนั้นจะมีลูกโป่งที่เป็นแจ็คพอตด้วยสำหรับใครที่ปาในปาได้ดอกแจ็คพอตในเวลาปกติคุณพี่รับตุ๊กตาไปเลยหนึ่งตัวแต่ถ้าในเวลาที่เป็น Special Time คือบ่ายสามถึงสี่โมงนะคะเป็นตามเวลาที่หนูได้โพสต์ไว้ใน Instagram นะคะก็สามารถเข้าไปดูใน ไอ จี หนูได้นะคะก็ใครที่ปาได้นะคะก็จะรับไปเลยนะคะเป็น photo group นะคะของพวกเรานะคะเป็นรูปโพลารอยด์นะคะก็ใครที่สนใจก็มาได้แล้วก็นอกเหนือจากการประมูล standee แล้วนะคะเรายังมีการประมูลเสื้อที่น้องๆนะคะได้วาดกันเองนะคะทั้งหมดหกตัวหกแบบนะคะที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเดียวในโลกที่ไม่สามารถซักได้นะคะแต่ว่าสามารถตั้งโชว์ได้นะคะหมดแล้วน้องทำไปไหนหมดแล้วทุกคนไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วครบแล้ว
อย่าลืมมาอุดหนุนบูธเรากันเยอะๆนะคะ
ใช่
ห้ามแคปช็อตที่ติดเมื่อกี้นะ
หืม
ที่เดินมาเมื่อกี้เหงาอ่ะ
ติดละ โยเกิร์ตคือถึงหลุงไง
ไม่ถึงมาหาไงบูธนี้นัดกี่โมงอ่ะ
หืม
บูธนี้นัดกี่โมง
พี่นายบอกห้ามเกินสิบโมงแต่ยังไม่มีใครมาเลย
เลิศไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
อืม
เลิศ บูธเขานัดเก้าโมงเช้า
เก้าเลยเหรอเช้าจัง
ง่วงโคตร
มาโยมากี่โมง
สวัสดีค่ะให้ทายว่าเราคือใคร
เขารู้กันทั้งประเทศแล้วโย
สวัสดีค่ะ
หนูจะเลิกไปกวนคนอื่นแล้วหนูจะใช้ชีวิตอยู่อย่างแบบ
เห็นเดินเดินมาจากตรงนู้นเขาก็เลย
อืม มีอะไรจะบอก
ว่าซาน
วันพฤหัสหน้า อัตราการฝนตกหกสิบเปอร์เซ็นต์
ใครบอก
เช็คแล้วเมื่อเช้า
อ่ะ บอกใครครับ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.